ต่อเลยนะครับ มาตรา สี่สิบห้า ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาคำอุทธรณ์และแจ้งผู้อุทธรณ์โดยไม่ชักช้า อันนี้ก็คือสิ่งที่กฎหมายพูดอันแรกก็คือไม่ชักช้าก็คือทำให้เร็วที่สุดนั่นแหละ แต่ต้องไม่เกินสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะ อันนี้คือการพิจารณาคำอุทธรณ์นะครับ สืบเนื่องมาจากมาตราที่แล้ว ในพรบวิปกครองสามเก้าเนี่ย สิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์คือ ยื่นภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่ตนได้รับคำสั่งนั้น นะ ส่วนยื่นไปแล้วผู้ที่พิจารณาคำอุทธรณ์ต้องพิจารณาให้เสร็จไม่เกินสามสิบวันเราก็จำอย่างนี้ นะครับ อ่า คือจริงๆอ่ะกฎหมายเน้นก็คือไม่ชักช้าเสร็จก่อนก็ได้แต่ ถ้ายังไม่เสร็จต้องไม่เกินสามสิบวัน นะตรงนี้ ในกรณีที่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนก็ให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงคำสั่งทางปกครองตามความเห็นตนภายในกำหนดดังกล่าวก็คือภายในสามสิบวันนั้นด้วยนะ วรรคที่สองถ้าเจ้าหน้าที่ตามมาตราสี่สิบสี่วรรคหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนก็ให้เร่งรายงานความเห็นชอบไปยังผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์ ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งก็คือภายในสามสิบวันนะ ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ตนได้รับรายงาน ยกตัวอย่างเช่นผอ.โรงเรียนอาจจะออกคำสั่งทางการปกครองออกคำสั่งทางปกครองให้ครู ครูอุทธรณ์ก็คือไม่เห็นด้วยอุทธรณ์มาว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ผอ.โรงเรียนก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ครูอุทธรณ์มาก็ต้องผอ.โรงเรียนก็ต้องให้ส่งผู้บังคับบัญชาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็คือผอ.เขตพิจารณาภายในสามสิบวันเหมือนกันนี่ยกตัวอย่าง นะครับนี่คือแปลงจากภาษากฎหมายมาเป็นภาษา เหตุการณ์ในโรงเรียนก็จะเป็นอย่างนี้นะ คำว่าผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์ก็คืออาจจะในที่นี้ก็คือผอ.เขตนั่นเอง นะ ถ้ามีเหตุจำเป็นไม่อาจพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาดังกล่าวให้ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีหนังสือแจ้งให้ผู้อุทธรณ์ทราบก่อนครบกำหนดเวลาดังกล่าวก็คือก่อนครบกำหนดสามสิบวัน ในการนี้ให้ขยายระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์ออกไปได้ไม่เกินสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดดังกล่าวก็หมายความว่าสมมุติว่า มีผู้อุทธรณ์มาถึงผอ.ผอ.ก็พิจารณาแต่พอใกล้จะครบสามสิบวันแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จอะยังไม่ได้ผลไม่รู้จะตัดสินยังไง ก็ให้ขยายเวลา ไปได้อีกไม่เกินสามสิบวันอันนี้คือขยายเวลานะครับ นึกนึกภาพตามตรงนี้ไป เน้นในที่มันไฮไลท์สีดำๆคือตัวเลขของพรบฉบับนี้ก็จะเป็นสิบห้า สามสิบประมาณนี้นะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้อง ต่อมามาตราสี่สิบเก้า การเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง ที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ขีดเส้นใต้คำว่าให้ประโยชน์ นะต้องกระทำภายในเก้าสิบวันนับตั้งแต่รู้ถึงเหตุที่จะเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้น เว้นแต่คำสั่งทางปกครองจะได้ทำขึ้นเพราะการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกแจ้งหรือ การข่มขู่หรือการชักจูงใจโดยให้ทรัพย์สินเงินทองหรือประโยชน์อื่นที่มิชอบโดยกฎหมาย ตรงนี้เป็นเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ครับ คำสั่งทางการปกครองที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์เช่นอะไรการบรรจุแต่งตั้งครูผู้ช่วย การบรรจุแต่งตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองที่ที่เป็นการให้ประโยชน์กับ กับคนคนนั้นนะครับหรือการย้ายผู้บริหารการย้ายครูอะไรต่างๆเนี่ยจากโรงเรียนหนึ่งไปโรงเรียนหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดจะเพิกถอนคำสั่งนั้นเนี่ย ต้องทำภายในเก้าสิบวันนับตั้งแต่รู้เหตุให้เพิกถอนนั้น ยกตัวอย่างเช่น การย้ายต่างๆนะที่บอกไปนะครับเว้นแต่คำสั่งทางปกครองนั้นจะได้ทำขึ้นเพราะการแสดงข้อความมันเป็นเท็จ หรือปกปิดความจริงเช่นการบรรจุครูผู้ช่วย ผู้สมัครสอบปลอมเอกสารมั่งให้ข้อมูลเท็จมั่งอย่างนี้ถ้าเกินเก้าสิบวันไปแล้วก็สามารถที่จะเพิกถอนคำสั่งนั้นได้ โดยปกติคำสั่งทางปกครอง ที่เป็นการให้ประโยชน์เนี่ยจะต้องเพิกถอนภายในเก้าสิบวันแต่ถ้าเหตุเกิดมาจากการแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดไม่ยอมบอกเอกสารปลอมในวันสมัครสอบอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อสอบได้แล้วมีคำสั่งทางปกครองให้บรรจุ คนนี้ให้เป็นครูหรือเป็นผอ.โรงเรียนเป็นรองผอ.โรงเรียนก็สามารถเพิกถอนได้ ภายในเก้าสิบวัน แต่ถ้า ใช้ข้อความมันเป็นเท็จโกหกเขาอ่ะอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเก้าสิบวันแล้วเกินได้ นะครับเกินได้ตรงนี้ ต่อมาห้าสิบสองคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ อาจจะถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้นะ แต่ผู้ได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนความเสียหายเนื่องจากความเชื่อโดยสุจริตว่าคำสั่งทางปังทางปกครองนั้นน่ะถูกต้อง นะแต่เขาก็สามารถที่จะร้องร้องขอค่าทดแทนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งให้ทราบถึงการเพิกถอนนั้น ยกตัวอย่างเช่น อา อาจจะเป็นการย้าย ผู้บริหารนะครับเขียนย้ายผู้บริหารแล้วก็ ทางคสจ.ก็มีมติให้ย้ายนะครับ แต่ปรากฏว่าก็มีการร้องเรียนกันต่อมา ผู้บริหารย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะย้ายโรงเรียนจากนี่ไปนี่เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าก็มีการร้องเรียนต่อมาว่ามีการทุจริตในการให้คะแนน นะ เพราะฉะนั้น พอสืบออกมาแล้วเนี่ย เป็นการย้ายที่ไม่ถูกต้องผอ.โรงเรียนกย้ายไปขอขอย้ายไปคอคอย้ายไปงอเรียบร้อยแล้วไปอยู่โรงเรียนใหม่กันเรียบร้อยเลี้ยงส่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วไปทำงานเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีการร้องเรียนต่อมา ดังนั้นพอมีการร้องเรียนต่อมาอย่างเงี้ยคำสั่งทางปกครองเนี่ยที่ออกไปว่าให้ย้ายไปโรงเรียนใหม่ จะต้องถูกเพิกถอนอาจจะเป็นถูกเพิกถอนโดยศาลปกครองก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ผอ.โรงเรียนที่ย้ายไปต่างๆเขาก็เชื่อว่าอ้าว เขาก็ทำด้วยความถูกต้องนี่ก็มีผอ.โรงเรียนเดียวที่ทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนผอ.โรงเรียนอื่นทำถูกต้องแล้วก็ย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วด้วยอ่ะ ทำอย่างนี้พอเพิกถอนมาปุ๊บ ก็ต้องย้ายกลับหมดเลยผอ.โรงเรียนที่ย้ายจากกไปขอก็ต้องย้ายกลับคืนย้ายย้ายกลับคืนย้ายกลับคืนเพราะมีเอ่อเพราะคำสั่งที่ให้ย้ายไปเนี่ยเป็นคำสั่งทางการปกครองที่ถูกเพิกถอนไง คราวนี้ผอ.ที่ย้ายไปใหม่เนี่ย นะที่ย้ายกันกอไปขอเนี่ยเขาก็เชื่อโดยสุจริตว่าอ้าวมันก็เป็นการย้ายที่ถูกต้องนี่เขาก็ไปโรงเรียนใหม่แล้วไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนโรงเรียนใหม่แล้วให้เขาย้ายกลับมาอีกเหรอเพิกถอนอีกเขาก็ทำไมเสียหายซึ่งถ้าเขาเสียหายเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะร้องขอค่าทดแทนได้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน อืมนี่คือยกตัวอย่างเหตุการณ์ให้ให้ให้ใกล้เคียงโรงเรียนเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันหน้าตาเป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดอธิบายโดยภาพรวมไม่ยกตัวอย่างเดี๋ยวงงมันยังเป็นยังไงเนาะ
แต่ก็ทำได้แค่ร้องขอค่าทดแทน
อืม ครับร้องขอค่าทดแทนตรงนี้ถ้าเขามองว่าเขาเสียหายนะและเขาต้องเชื่อโดยสุจริตว่าคำสั่งนั้นน่ะเป็นคำสั่งที่ถูกต้องในตอนแรก นะครับเขาเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางการปกครองนะ จำวันไว้ให้ดีนะร้องขอค่าทดแทนภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งให้ทราบว่าถูกเพิกถอนคำสั่ง นะ ค่าทดแทนความเสียหายตามมาตรานี้จะต้องไม่สูงกว่าประโยชน์ที่ผู้นั้นอาจได้รับหากคำสั่งทางการปกครองดังกล่าวไม่ถูกเพิกถอนนะก็คือคิดเป็นมูลค่าความเสียหายมาสิล่ะว่ามันได้เท่าไหร่เงี้ยเดี๋ยวราชการเขาก็จะชดเชยให้ตรงนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมามาตราห้าสิบสี่เมื่อคู่กรณีมีคำขอ เจ้าหน้าที่อาจเพิกถอนหรือแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งทางปกครองที่พ้นกำหนดอุทธรณ์ได้ในกรณีดังต่อไปนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นครูกอกับครูขอทะเลาะกันแล้วคดีเสร็จสิ้นไปแล้วมีคำสั่งทางปกครองแล้วว่าให้ลงโทษครูอะไรอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พ้นอายุการอุทธรณ์ไปแล้ว แต่ก็สามารถทำได้ต่อในกรณีดังต่อไปนี้เพิ่มเติมคำสั่งได้ หนึ่ง มีพยานหลักฐานใหม่ อันอาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นที่ยุติเรื่องไปแล้วนะเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญได้ นะยกตัวอย่างเช่นครูกอกับครูขอทะเลาะกัน นะครับครูกอบอกว่าครูขอเนี่ย ทุจริตเงินอาหารกลางวันสมมุตินะ ครูขอก็พยายามต่อสู้แล้วสุดท้ายแล้วไม่มีพยานหลักฐานอะไรสุดท้ายก็คือ อ่า ก็ต้องลงโทษครูขอเยอะหน่อยเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูกอก็ต้องโดนลงโทษด้วยเพราะว่ามีเรื่องราวชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยนะสืบกันไปสืบกันมา ก็เรื่องก็ยุติไปแล้วลงโทษไปแล้ว พ้นการอุทธรณ์แล้วด้วย ไปไปมามาผ่านไป ปีหนึ่งสองปีอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่ามีหลักฐานใหม่ครูขอไปงัดหลักฐานมาได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมคำสั่งหรือพิจารณาหรือเพิกถอนเนี่ยเพิกถอนหรือแก้ไขคำสั่งทางปกครองที่ได้ลงไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยได้ถ้ากรณีมีหลักฐานใหม่ และทำให้สาระสำคัญของเรื่องนั้นเปลี่ยนแปลงไป นะก็คือพูดง่ายๆมีหลักฐานใหม่ สอง คู่กรณีที่แท้จริงมิได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองหรือได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาครั้งก่อนแต่ถูกตัดโอกาสไม่เป็นธรรมในการมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาทางปกครองก็ยกตัวอย่างเช่นพยานอย่างเงี้ย กกับขอทะเลาะกันแล้วบอกว่ามีคอนะ คอกับงอจอเนี่ยเขาเห็นอยู่ในเหตุการณ์หรือหรือเป็นพยานให้เขาได้แต่กรรมการกรรมการสอบสวนก็ไม่เอาเข้ามา เพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะเพิกถอนคำสั่งนั้น นะที่ไปลงโทษกอเขาอะกอเขาบอกมีพยานว่าผมบริสุทธิ์แต่คุณไม่เรียกเขาเข้ามาน่ะนะครับคุณมาสอบผมอย่างเดียวไม่เอาพยานตรงนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นคำสั่งทางปกครองนั้นอาจจะถูกเพิกถอนในภายหลังก็ได้หรือถูกอะไรเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อพ้นอายุอุทธรณ์นั้นก็ได้ นะตรงนี้เป็นต้นเนี่ยคือคู่กรณีที่แท้จริง ไม่ได้เข้ามานะ หรือเข้ามาแต่ ไม่ให้เขาแสดงปากคำอะไรเลย เรียกมาถึงปุ๊บไม่ต้องนะคุณเซ็นรับทราบอย่างเดียวนะกรรมการก็นั่งเขียนสำนวนกันเลย นะครูกอครูขอก็ไม่ได้พูดอะไรสักเท่าไหร่ นะครับแล้วเขียนสำนวนส่งเขาไปเลยอย่างเงี้ยก็คือเขาเรียกว่า ได้เข้ามาแต่ว่าไม่ให้โอกาส เขาในการแสดงเหตุผลนะครับ ต่อมาข้อที่สาม เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น ตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่อาจจะติดในมาตราสิบสามคือเป็นบิดามารดาบุพการีของคู่กรณีนั้น อย่างเนี้ยอย่างนี้จะไม่มีอำนาจในการทำคำสั่งทางปกครองนั้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าครั้งนั้นน่ะทำไปเจ้าหน้าที่คนนี้ที่ไม่มีอำนาจได้ออกคำสั่งทางการปกครองนั้นไป ก็คำสั่งทางการปกครองนั้นก็อาจจะต้องถูกเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะคุณไม่มีอำนาจหน้าที่ถือว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เพราะอาจจะไปผิดหรือขัดกับมาตราสิบสามในกรณีที่ยกเว้นได้นะครับ เช่น อะไรแต่งตั้งญาติตัวเองพี่น้องตัวเองพ่อแม่ลูกตัวเองมาเป็นกรรมการนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ต่อมาข้อที่สี่ถ้าคำสั่งทางปกครองได้ออกโดยอาศัยข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายใดและต่อมาข้อเท็จจริงหรือกฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ ในทางที่จะเป็นประโยชน์แก่คู่กรณี อันนี้ก็คือกฎหมายเปลี่ยน นะเพราะฉะนั้นคำสั่งทางปกครองใดที่อาจจะบอกว่าสิ่งนี้ผิดนะผิดวินัยแต่ต่อมา ปีต่อมา มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายพอเปลี่ยนแปลงกฎหมายปุ๊บบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันไม่ผิดหรอกนะมันถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่เคยถูกลงโทษในกรณีนี้มาและยังค้างกันมาอยู่เนี่ยก็ต้องถูกยกเลิกไปคำสั่งทางปกทางการปกครองนั้นก็ต้องมีการเพิกถอน นะครับเพราะกฎหมายเปลี่ยน นะ นี่ยกตัวอย่างนะครับ การยื่นคำขอตามวรรคหนึ่ง สองหรือสามให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคู่กรณีไม่อาจทราบถึงเหตุนั้นในการพิจารณาครั้งที่แล้วมาก่อนโดยไม่ใช่ความผิดของผู้นั้น การยื่นคำขอให้พิจารณาใหม่ต้องกระทำภายใน เก้าสิบวันนับตั้งแต่รู้สาเหตุอันนี้ก็ขีดเส้นใต้ นะเก้าสิบวันสมมุติว่าสิ่งที่เราทำมาผิดวินัยแต่พอมาวันนี้ปุ๊บกฎหมายเปลี่ยน บอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกไม่เป็นไรหรอกนะครับดังนั้น เราซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องยื่นคำขอ ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาใหม่ภายในเก้าสิบวันนับตั้งแต่รู้ว่ากฎหมายเปลี่ยนนี่อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งอาจขอให้พิจารณาใหม่ได้นะก็คืออาจจะไม่ใช่ว่าเพิกถอนอย่างเดียวอยากให้เจ้าหน้าที่พิจารณาว่าสิ่งที่เราทำนะเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะไม่ใช่สิ่งที่ผิดอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งที่ดีด้วยอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ ต่อมามาตราห้าสิบเจ็ด คำสั่งปกครองที่กำหนดให้ผู้ใดชำระเงินถ้าถึงกำหนดแล้วไม่มีการชำระโดยถูกต้องครบถ้วน ให้เจ้าหน้าที่มีหนังสือเตือนให้ผู้นั้นชำระภายในเวลาที่กำหนดแต่ต้องไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะอันนี้หมายความว่าการคิดค่าปรับอะไรต่างๆนะถ้าเอ่อเขาต้องเสีย นะเขาต้องเสียเงินให้กับทางโรงเรียนนะครับโรงเรียนต้องมีหนังสือไปถึงเขาแจ้งว่าเนี่ยเขาทำผิดตรงนั้นตรงนี้ที่ผิดเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับหนังสือนี้ต้องไปถึงมือเขาก่อนเจ็ดวันนับตั้งแต่จะไปเรียกค่าปรับเขาอ่าเนี่ยในคำว่าต้องไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะอันนี้ก็คือเราก็เขียนย่อๆไปว่า ต้องอะไรมีหนังสือไปถึงเขาก่อนที่จะเรียกค่าปรับเขา ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันอย่างนี้ตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่มีการปฏิบัติตามคำเตือน เจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองโดยยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้นั้นและขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ครบถ้วน ก็คือถึงกำหนดเวลาค่าปรับนะไม่เสียเจ้าหน้าที่นะก็คือใช้มาตรการบังคับทางปกครองก็คือยึดทรัพย์ นะของผู้นั้นเช่นอะไรที่นะทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะที่มีมูลค่าเนี่ยยึดได้เลยนะครับ ต่อมามาตราห้าสิบแปดคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำถ้าผู้อยู่ในบังคับคำสั่งทางปกครองฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม เจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นี่ก็คือความหมายของคำว่ามาตรการบังคับทางปกครองนะ ระวังให้ดีว่าข้อสอบเขาสามารถถามได้ว่าข้อใดคือมาตรการบังคับทางปกครองนะหนึ่งเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำการแทนโดยผู้อยู่ในบังคับคำสั่งทางปกครองจะต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มในอัตราร้อยละยี่สิบห้าต่อปีตรงนี้ต้องจำมานิดหนึ่ง ของค่าใช้จ่ายดังกล่าวแก่เจ้าหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าที่มีคำสั่งให้ โรงเรียนเนี่ย ของเราเนี่ยรื้อตึกแห่งนี้ซะตึกนี้เก่ามากจะทรุดโทรมจะถล่มลงมาแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายกับนักเรียนหรือใครที่มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รื้อนะจะถูกปรับนะ ปรากฏว่าโรงเรียนก็ไม่รื้อ เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่ใช้มาตรการบังคับทางปกครองก็คือเข้าดำเนินการได้ด้วยตนเองก็คืออาจจะรื้อนะครับรวมทั้งอื่นๆด้วยเอกชนอื่นๆเนี่ยเป็นเจ้าของตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆถ้าดูสภาพมันทรุดโทรมมาก นะทางเจ้าหน้าที่เขามีคำสั่งให้รื้อถอนซะไม่งั้นจะเป็นอันตรายถล่มลงมาได้ทำอันตรายแต่ผู้อื่นแต่ตัวเองก็ไม่ยอมรื้อดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะใช้มาตรการบังคับทางปกครองก็คืออาจจะดำเนินการด้วยตัวเองคือเข้ารื้อเองเลยพอเจ้าหน้าที่เขารื้อเองปุ๊บอ่ามันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นสิเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บค่าใช้จ่ายกับเจ้าของนั่นแหละ เออในอัตราร้อยละยี่สิบห้าต่อปีนั่นแหละที่ต้องจ่ายค่ารื้อให้เขาในฐานะที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าดำเนินการรื้อเอง อันนี้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ให้นะครับจะได้เข้าใจเพราะเป็นตัวหนังสืออย่างนี้อย่างเดียวเดี๋ยวไม่เข้าใจ สองให้มีการชำระค่าปรับทางปกครองตามจำนวนที่สมควรแก่เหตุแต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันยกตัวอย่างเช่นกรณีตึกเมื่อกี้ตึกเก่าเนี่ยบอกให้รื้อ ไม่งั้นถ้ายังไม่รื้ออีกเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะไม่ได้เข้าไปรื้อเองเพราะกฎหมายบอกว่าอย่างหนึ่งอย่างใดก็อาจจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ตรงนี้จะหนึ่งหรือสองก็ได้ ตรงนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่เข้าไปรื้อเองเขาก็ออกเป็นคำสั่งให้ชำระค่าปรับทางปกครองตามจำนวนที่สมควรแก่เหตุแต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันอันนี้จำนะจำเลข ห้าหมื่น ไว้ตรงนี้ ปรับนะคิดจดไปว่าค่าปรับแต่ละวันเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันนะ เมื่อก่อนนะมันเป็น สองหมื่น บาทต่อวันนะ ถ้าเป็น สองหมื่น บาทต่อวันแสดงว่าเป็นเอกสารเก่านะครับใหม่ล่าสุดนี่มีการปรับแล้วเป็นไม่เกินวันละ ห้าหมื่น บาทต่อวัน ต่อมามาตราหกสิบเก้า การแจ้งคำสั่งทางปกครองการนัดพิจารณาหรือการอย่างอื่นที่เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอาจจะทำด้วยวาจาก็ได้นะนี่แจ้งคำสั่งทางปกครองเนี่ยอาจจะทำด้วยวาจาก็ได้แต่ถ้าผู้ประสงค์นั้นจะให้กระทำเป็นหนังสือก็ให้แจ้งเป็นหนังสือก็ได้ นะ การแจ้งเป็นหนังสือให้ส่งหนังสือแจ้งกับผู้นั้นหรือถ้าได้ส่งไปยังภูมิลำเนาของผู้นั้นก็ถือว่าได้รับแจ้งแล้วก็แล้วแต่นะครับ เพราะสั่งด้วยวาจานะหรือจะเป็นหนังสือหรือสัญลักษณ์อื่นใดก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองมันจะมีอยู่สามอย่างคำสั่งทางปกครองแต่ถ้าแจ้งด้วยวาจาแล้วเขาจะขอขอเป็นหนังสือได้ไหมก็ได้นะครับแล้วส่งหนังสือนี่ส่งไปที่ไหนล่ะทำหนังสือเสร็จแล้วเนี่ย นะ ถ้าส่งไปที่ภูมิลำเนาก็ถือว่าผู้นั้นได้แล้วคำว่าภูมิลำเนาก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนั่นแหละ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเล่นแง่ว่าอันไหนไม่เห็นได้เลยเป็นหนังสือแล้วไม่เห็นมาล่ะก็คือไม่รู้แหละคุณอาจตัวคุณอาจจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือในตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเขาส่งหนังสือไปที่บ้านเลขที่นั้นน่ะที่เป็นภูมิลำเนาแล้วก็ถือว่าแจ้งแล้ว อืมไม่งั้นเดี๋ยวเล่นแง่ตุกติกกันไงก็ไม่ได้หนังสืออ่ะไม่ได้หนังสือก็ไม่อยู่รับหนังสือสักวันหนึ่งอ่ะ <laughs> อย่างนี้จะถือว่าเขาได้รับไหมอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเล่นตุกติกเพราะฉะนั้นส่งถือว่าส่งไปที่ภูมิลำเนาเลยนะครับถือว่าได้รับแจ้งแล้ว มาตราเจ็ดสิบการแจ้งเป็นหนังสือโดยวิธีให้บุคคลนำไปส่ง อ่าเช่นคำสั่งลงโทษทางวินัยอย่างเงี้ย ครูกอโดนคำสั่งลงโทษทางวินัย ตัดเงินเดือนอย่างเงี้ย พอเอาคำสั่งนี้ ไปให้ครูกอครูกอก็ไม่รับเนี่ยถ้าผู้รับไม่ยอมรับเนี่ย หรือถ้าขณะนำไปส่งไม่พบผู้รับพอเดินไปปุ๊บรู้ว่าเฮ้ยคำสั่งตัดเงินเดือนมารีบหนีเลยบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะครับและหากได้ส่งให้กับบุคคลใดซึ่งบรรลุนิติภาวะที่อยู่ในที่ทำงานนั้น หรือในกรณีที่ผู้นั้นไม่ยอมรับนะ หากได้วางหนังสือนั้นหรือปิดหนังสือนั้นไว้ในที่ซึ่งเห็นได้ง่ายณสถานที่นั้นต่อหน้าเจ้าพนักงานตามที่กำหนด ที่ไปเป็นพยานก็ถือว่าได้รับแจ้งแล้วหมายความว่ายังไงเช่นพอไปถึงปุ๊บเขาบิดหนีเลยอะนะ ก็ เราก็ต้องถือหนังสือนั้นน่ะคำสั่งลงโทษทางวินัยนั้นน่ะนะพาพยานไปด้วยเนี่ยเป็นพยานที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะ นะเป็นพยานนะครับพยานก็เช่นอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่ของรัฐได้หมดเลยทุกทุกคนตำรวจผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็แล้วแต่พาไปนะครับหรือเป็นข้าราชการอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ นะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังจะไปมอบคำสั่งทางปกครองกับคนคนนั้นแล้วนะแจ้งแล้วจะให้เขารู้แล้วแต่เขาหนีไปแล้ว เราก็วางหนังสือนั้นหรือปิดหนังสือนั้นไว้ที่เห็นได้ง่าย แล้วก็มีพยานลงชื่อก็ถือว่า แจ้งเขาแล้วถึงเขาจะไม่รับเขาจะเบิร์นหน้าหนียังไงก็แล้วแต่ถือว่า เขาได้รับแจ้งแล้วนี่ มาตราเจ็ดสิบเอ็ด การแจ้งโดยวิธีส่งทางไปรษณีย์ตอบรับคือกรณีที่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราไม่สะดวกที่จะถือหนังสือแล้วพาพยานไปวางต่อหน้าเขาไง บางทีมันอยู่ไกลมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเราไม่สะดวกก็ให้แจ้งโดยส่งทางไปรษณีย์ตอบรับก็ได้นะครับ ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนับแต่วันส่งสำหรับกรณีภายในประเทศ ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะหนีเขาจะอะไรก็แล้วแต่ทำคำสั่งทางทางปกครองเสร็จปุ๊บส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนนะส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนส่งไปแล้วก็นับไป ถ้าเป็นภายในประเทศก็ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ส่งนะครับถือว่าเป็นไงเขาได้รับแล้ว แต่ ถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่า ก่อนเจ็ดวันเนี่ย เจ้าคนนี้แหละเขามีการลงชื่อเซ็นรับจากไปรษณีย์ปลายทางก่อนเจ็ดวันก็ถือว่าวันนั้นแหละเขารับแล้วไม่ต้องนับถึงเจ็ดหรอก ก็ตรวจสอบกับไปรษณีย์ได้เลยว่าผู้รับเซ็นรับหรือยัง ถ้ามีการเซ็นรับก่อนถึงเจ็ดวันก็นับเจ็ดวันนั่นแหละแต่โดยโดยหลักในการออกข้อสอบเขาก็ไม่ลงรายละเอียดขนาดนี้หรอกเขาก็จะเอานี่แหละภายในประเทศนับกี่วัน ถือว่าผู้นั้น ได้รับแจ้งแล้วก็ตอบเจ็ดวัน แต่ถ้าเป็น ในกรณีที่ผู้รับเกินห้าสิบคนเจ้าที่จะแจ้งให้ทราบ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการในเรื่องนั้นว่าแจ้งต่อบุคคลเหล่านั้นโดยกระทำการโดยวิธีปิดประกาศไว้ณที่ทำการของเจ้าหน้าที่ และที่ว่าการอำเภอที่มีผู้รับมีภูมิลำเนาก็ได้ ในกรณีนี้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อล่วงพ้นระยะเวลาสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่แจ้ง ก็คือเกินห้าสิบคน นะครับถ้าไม่เกินห้าสิบคนถือว่า อะไรครับไปเอาไปถึงไปวางปุ๊บมีพยานอยู่ก็ถือว่าแจ้งแล้ว ถ้าจะหย่อนทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็นับไปภายในเจ็ดวัน แต่ถ้าผู้รับเกินห้าสิบคนเช่นห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไป อันนี้ก็ต้องไปปิดประกาศไว้ นะแล้วก็นับว่าระยะเวลาสิบห้าวัน นะครับเพราะมันเยอะไงห้าสิบคนบางทีเขายังไม่ได้มาอยู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกรณีคนเดียวอย่างเมื่อกี้ไอ้กรณีคนเดียวอย่างเมื่อกี้นี่พาพยานไปด้วย นะครับก็ถือว่าได้รับแจ้งเดี๋ยวนั้นเลย ถ้าเขาหนีก็ส่งทางไปรษณีย์ไป ก็นับไปไม่เกินเจ็ดวัน อ่าแต่ถ้ามีหลักฐานว่าเขาเซ็นรับไปรษณีย์ปลายทางก่อนเจ็ดวันก็นับตั้งแต่วันนั้นเลยว่าเขาได้รับแจ้งแล้ว แต่ในกรณีเกินห้าสิบคนอันนี้มันเยอะไงจะไปให้ทุกคนมันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องแปะไว้ที่ ปิดประกาศที่ทำการของเจ้าหน้าที่แห่งนั้นหรือที่ว่าการอำเภอที่มีภูมิลำเนาของคนเหล่านั้นอยู่ นะครับแล้วก็นับเวลาด้วยไม่ต้องให้เวลาเขาด้วยเพราะบางทีคนเกินห้าสิบคนเนี่ย ใครจะเดินผ่านอำเภอมันก็อาจจะไม่ได้ก็ต้อง อ่าระยะเวลาสิบห้าวันนะล่วงพ้นสิบห้าวันเนี่ยก็ถือว่าคนทั้งเกินห้าสิบคนนั้นไปได้รับแจ้งแล้ว คนเวลาอ่านก็จะมีตรงนี้ นะ ต่อไปมาตราเจ็ดสิบสาม ในกรณีที่ไม่รู้ตัวผู้รับ หรือรู้ตัวแต่ไม่รู้ภูมิลำเนาว่าเขาอยู่ที่ไหน หรือรู้ตัวและภูมิลำเนา แต่ผู้รับเกินหนึ่งร้อยคนเมื่อกี้เกินห้าสิบนะอันนี้เกินหนึ่งร้อยนะครับการแจ้งเป็นหนังสือจะกระทำโดยการประกาศในหนังสือพิมพ์ก็ได้ อ่าอันนี้ก็คือ เกินร้อยคนนะประกาศในหนังสือพิมพ์เลยนะ ซึ่งแพร่หลายในท้องถิ่นนั้นก็ได้นะ ก็คือเป็นหนังสือพิมพ์ที่รู้จักกันนะแพร่หลายไม่ใช่ไปลงโฆษณาลงประกาศในหนังสือพิมพ์ที่มัน เขาไม่เคยเข้ามาในชุมชนนั้นเลยก็ไม่ได้เพราะคนในชุมชนนั้นก็ก็ไม่รู้ข่าวสารนี้ ในกรณีนี้ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อพ้นระยะเวลาสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้แจ้ง นะครับอันนี้ในประกาศลงสื่อก็เหมือนกัน นะ พ้นสิบห้าวันนะครับเราก็จะจำไว้นี่นะมีตัวเลขโผล่มาก็คือเกินห้าสิบ ก็คือไปแจ้งที่อำเภอหรือที่ทำการนั้นเมื่อพ้นสิบห้าวันถือว่าได้รับแจ้ง ถ้าเกินร้อยประกาศลงหนังสือพิมพ์พ้นสิบห้าวันถือว่าได้รับแจ้ง นี่ก็คือเวลามาอ่านทวนก็จะเก็บเก็บตรงนี้แหละจำนวนเลขวันหน่อย มาตราแปดสิบการนัดประชุมคณะกรรมการที่มีอำนาจดำเนินการพิจารณาทางปกครอง ต้องทำเป็นหนังสือและแจ้งให้กรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวันอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นกฎกติกาว่าจะประชุมกันขึ้นมาเนี่ยนะเช่นนัดประชุมกรรมการ บอร์ดไหนก็แล้วแต่ต้องมีหนังสือไปถึงกรรมการแจ้งว่าจะมีการประชุมกันล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวัน นะ เว้นแต่กรรมการนั้นจะทราบจากการประชุมครั้งที่แล้วก็คือการประชุมครั้งที่แล้วบอกว่าจะประชุมวันไหนก็ระบุไปอย่างนั้นก็ได้ กรณีดังกล่าวนี้จะทำหนังสือแจ้งนัดเฉพาะกรรมการที่ไม่ได้มาประชุมก็ได้ นะ บทบัญญัติในวรรคสองนี้ไม่ให้นำมาในกรณีที่มีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนก็คือบังคับไอ้จำนวนวันนี่แหละบางทีมันมีเรื่องด่วนเข้ามาต้องนัดประชุมด่วนไงเพราะฉะนั้นจะเอา กฎที่บอกว่าต้องล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวันเนี่ยไม่ได้นะในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับอันนี้ก็ดูผ่านๆหรือพูดง่ายว่าจำว่า จะนัดประชุมต้องนัดล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันเพื่อที่จะออกคำสั่งทางปกครองได้จะพิจารณาทางปกครองได้ก็ต้องนัดเขาล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวัน ถ้าอยู่ดีโทรไปตอนเช้านัดบ่ายเลยเนี่ยแล้วบอกว่าก็คุณไม่มาประชุมเองเนี่ยแล้วเขาก็เลยออกคำสั่งทางปกครองไปแล้วนี่หมายถึงกรรมการนะนะพวกกรรมการนะนะเอออันนี้ไม่ได้เขาอาจจะแย้งตรงนี้ว่า นัดแป๊บเดียวแล้วมาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เกินสามวันเงี้ยไม่ได้นะครับอาจจะถูกเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้นได้ ต่อมา เหตุผลในการประกาศใช้พรบวิปกครองสามสิบเก้านี้ หนึ่งคือยังไม่มีหลักเกณฑ์และขั้นตอนที่เหมาะสมในการดำเนินการ ปฏิบัติราชการทางปกครอง นะครับก็คือ ยังไม่รู้แน่นอนประชาชนมาติดต่อแล้วไม่รู้ว่าจะไปทำเรื่องไหนอย่างไรกี่วันรอกี่วันก็ไปเรื่อยนะครับนะตรงนี้หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยยังไม่มีแน่นอนดังนั้นพอเกิดพรบวิปกครองสามสิบเก้ามาเนี่ยกระบวนการที่จะพิจารณาทางปกครองต่างๆจึงมีความแน่ชัดเป็นรูปธรรมมากขึ้น สอง มีประสิทธิภาพในการใช้กฎหมายให้สามารถรักษาประโยชน์สาธารณะได้ สาม อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเนี่ยอย่างเงี้ยประชาชนมาติดต่อปุ๊บรู้เลยว่าเรื่องนี้ต้องภายในกี่วันมีหนังสือถึง หน่วยงานราชการหน่วยงานราชการต้องตอบประชาชนภายในสิบห้าวันอย่างเงี้ย ก็ต้องรู้เลยเนี่ยอำนวยความสะดวก สี่ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ นะก็คือบางทีถ้าไม่มีกำหนดว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองทำยังไงเช่นเป็นพ่อลูกกันอย่างเงี้ยพ่อเป็นผอ.ลูกเป็นครูในโรงเรียนนั้นอย่างเงี้ยให้อะไรผลประโยชน์ลูกเต็มเต็มไหมคนอื่นมาทะเลาะกับลูกฉันไม่ได้ทะเลาะกันปุ๊บฉันก็ตั้งกรรมการฉันเป็นสอบเองอย่างเงี้ยโอ้มันก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรประพฤติมิชอบในวงราชการได้พอมีกฎหมายฉบับนี้มาปุ๊บหมดสิทธิ์ผอ.เป็นพ่อใช่ไหมลูกเป็นครูในโรงเรียนเดียวกัน ลูกจะมา อย่างเงี้ยใช้กรณีอภิสิทธิ์ว่าพ่อตัวเองนะครับเกิดอะไรขึ้นพ่อก็ตั้งกรรมการสอบวินัยทั้งคู่นั้น เองเนี่ยไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ของวงการราชการนะแล้วก็ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงการราชการเนี่ยนี่คือเหตุผลหลัก นะครับของพรบวิปกครองสามสิบเก้า